ใช่หรือเปล่ากาย
มาก็ดีแล้วตามหาตัวอยู่
ใจเย็นก่อกลุ่มไป
โอ้เชียร์คนหลังเว้ยเชียร์คนหลังเอ้าเชียร์นะคนนี้ เอาเร็วเร็ว
สู้
น้องพี่เป็นแรงใจให้
เต็มที่เลย
กลัวจะตกก่อนครับ
เดี๋ยวถ่ายเขาเส้นชัยใช่ไหม
ถ่ายตั้งแต่ออกเลย
ให้ช็อตกีฬาเนี่ยแล้วส่งมาให้เฟิร์นมันดู
ส่งไลน์ไป
ให้ด้วยไอ้พวกนั้นดู ให้เอ็มให้พวกนั้นดูจะได้มีแรงกระตุ้น นะ
วิ่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆบิ๊กเอ้ยเรื่อย
ไหวไหมเนี่ย อีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียว
รอบเดียวรอบเดียว
เดี๋ยวมาวิ่งแล้ว
อ้วนกูไม่ไหวแล้วมั้งอย่างเงี้ยอย่าหยุดแล้วกัน
ครึ่งรอบ
เข้าที่หนึ่ง
คนนี้คนละรอบนะครับ คนละรอบนะครับผมเข้าใจนะครับ อันนี้คนละรอบนะครับทำความเข้าใจก่อนนะครับ
สู้ ได้เหลือตั้งนาทีกว่าทันอยู่
เที่ยวที่14เที่ยวที่14เข้าคนที่ 1เข้าคนที่2
มาแล้วมา
คนที่3
ไม่ทันไม่ทัน
คนที่4
ทันอยู่นาทีกว่า
คนที่6ที่7
จะปิดแล้ว
ลูกชายด้วยแบบ
เป็นน้องค่ะ
เหรอ
ชุดดำ
ตัวไหนคะ
คนชุดดำเนี่ยคนที่สอง
ลูกชายเนี่ยคน
คนไหน
ใจเย็นๆลูกใจเย็น
ถึงแล้วถึงแล้ว
ใจเย็นใจเย็น